สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผม บันทึก วิดีโอนี้จากประเทศตุรกีที่กรุงอิสตันบูลที่ยุโรปนะครับฝั่งยุโรปนะฮะ ก็มีข่าวนะครับปลัดกระทรวงคนหนึ่งนะครับประชุมกับลูกน้องนะฮะข้าราชการในกระทรวง แล้วก็ไปดูถูกสถานการศึกษาเขาเป็นสถานการศึกษาเอกชนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากนักก็ไปเหยียดหยามเขาจบมาจากไหนอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ทำไมโง่เหมือนควายนะครับทำไมโง่เหมือนควายนะครับอันนี้ก็เป็น แล้วก็ไปเหยียดหยามสถาบันการศึกษาไปแบ่งแยกว่าตัวเองจบที่นั่นที่นี่ นะตัวพวกนี้ก็คือพวกการศึกษาจบจากสถาบันการศึกษาที่ไม่มีชื่อเสียงแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วไปด่าเขาโง่เหมือนควาย นะครับเหยียดหยามสติปัญญาอะไรต่างๆเขานะครับนะเป็นข้าราชการนะครับแล้วก็เป็นการประชุมกับคนหมู่มาก นะมันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ประเภทนี้เกิดขึ้น นะเราเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะฮะข้าราชการเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานด้วยเนี่ย ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งวินัยแต่ผมถามเลยว่านายกรัฐมนตรีจะกล้าลงโทษไอ้ปลัดคนนี้หรือไม่ นะเนี่ยไอ้ปลัดคนนี้กล้าลงโทษไหมนายกแต่ผมว่าไม่กล้าหรอก เพราะคนทำผิดอะไรมากมายนายกก็ยังไม่ได้จัดการอะไรเคยเลย นะครับเนี่ยไอ้ที่ไปด่า ข้าราชการด้วยกันเนี่ยเป็นโง่เหมือนควายเขาไม่ได้กินเงินเดือนจากคุณนะ เขากินเงินเดือนจากภาษีประชาชนส่วนคุณก็เป็นเจ้าพนักงานไปดูหมิ่นเจ้าพนักงานด้วยกัน แล้วก็ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคุณก็น่าจะมีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะ ปฏิบัติหน้าที่ นะครับไปเหยียดหยามสติปัญญาเขาในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะก็ผิดทั้ง หมิ่นประมาทผิดทั้งดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหลายๆเรื่องนะครับก็ฝากนายกรัฐมนตรีว่ายังไงปลดไอ้คนนี้ออกไปซะ เพราะมันอยู่ต่อไปมันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีของ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่ดูแลข้าราชการประจำ นะพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ